เอาละได้ยัง
อันส้ม
เป็นเชือกนะ
ส้มบอกว่า
ลองดู มันน่าจะทำได้อยู่
เนี่ย
โอ้ยละไมตัวเอ็ด
แล้วดู
ไฟแช็กล้นก่อนโอ้ยแหละเฮ้ย ตายตายตาย
นะส่งเฟซให้มีคนช่วยเราหน่อย
ไปครับ
10 บาทคนละสลึงก็ยังดีเออช่วยคนละสลึงก็ยังดี
ในบ้านมาให้กำลังใจ ช่วยคนละสลึงครับ
เออ <laughs> มันก็คุ้มค่าอยู่หรอกสัก 10 คน20
เอา
คนมันก็อาจจะได้อยู่ดอก
นะ
ทำไม่ได้นะเว้ย
ตัดใช่เลยเธอกันไง
เวลาสตาร์ทอย่างเดียวไม่เป็นไรหรอก
นะ
สงสาร
เนาะ
ลอง test ดูสิ test ดูสิมันสตาร์ทได้ไหม โตอยู่นี่เด้อไม่ต้องไปเด้อเอาดูดิ โอ้ใช้ได้ ไป เลย นี่เราจะไปติดป้ายกันนะครับ ป้ายนะฮะเตรียม
ตามมันเอาด้วยวะ
นักท่องเที่ยวจะได้รู้นะครับ ว่าตรงไหนที่เข้าได้เข้าไม่ได้นะครับ
ตามมันเอาวะ
อันนี้เราถึงประตูทางเข้าโครงการโลกของช้างนะครับ วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะ คอยจำหน่ายบัตรผ่านประตูนะครับลองสอบถามดูวันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้า มาชมซื้อบัตรกี่ท่านอ่ะ สวัสดีจ้า
ค่ะ
วันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามากี่คนแล้วคะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ยังไม่มีอีกแล้วนะครับ โอ้ย ยังไม่มีก็ ชูติดป้ายอะไรเอ่ย ที่จอดรถเฉพาะพนักงานเอาติดป้ายไป วันนี้โบเบอีกแล้วครับนักท่องเที่ยวไม่มีนะ <laughs> ครับ อันนี้บ้านท่องใบนะครับไปติดป้าย ไปนู้นก่อนครับ ไปหอชมช้างก่อนนะครับ หอชมวิวก่อนจุดแรกครับ จุดนี้ไว้ทีหลังครับ ไปเลย มาละ นี่ ลวดอยู่ไหนคะลวด เอาลวดก่อนครับเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้อุปกรณ์แล้วครับ <coughs> จะอุปกรณ์มีลวดครับครีมโอเค ได้แล้ว ไป เลยขับรถสตาร์ท
ตัดไปขนาดเนี่ยนังนัวเลยบ่
ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่จะติดป้ายนะครับ
บ้าเลยไหมน่ะ
ไป
ถัดไป
เดิน นี่พอแล้ว ประตูนี้นะครับ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เราติดป้ายนะครับเดี๋ยวผม รีวิว สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ โครงการโลกของช้างเราก่อนนะครับที่หมู่บ้านช้างนะครับ มีอะไรบ้างนะ ติดป้ายตรงนี้ครับ จุดนี้นะครับเป็นหอชมช้างนะครับหรือว่าหอชมวิวนะครับ สูงทั้งหมด5ชั้นนะครับ นี่ฮะสูง สามารถขึ้นไปชมได้นะครับข้างบนนะครับ นี่ฮะ สูงทั้งหมด5ชั้นนะครับ สูง5ชั้นนะครับ มีสนามหญ้านะครับให้นั่งเล่นด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ ไม่กล้าขึ้นไปบนหอสูงนะครับ นะก็นั่งรอเพื่อนๆนั่งรอญาติได้นะครับสนามหญ้ามีนะฮะ เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับมาชมมาดูได้นะครับ มีบันไดขึ้นนะฮะ มีลิฟต์ด้วยนะครับ มีลิฟต์มีบันได นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับนี่ตรงนี้ฮะ เป็นลานวัฒนธรรมนะครับลานวัฒนธรรมนะครับ วันนี้รีวิว2จุดก่อนนะครับ ตามติดชีวิตเจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติหน้าที่อะไรวันนี้นะครับแล้วก็ นะครับ ถ่ายจุดสวยๆงามๆนะครับของโครงการโลกของช้างนะครับให้ท่านได้ชมกัน2จุดนะครับวันนี้ ครับหอชมช้างนะครับ นะฮะหอชมช้างนะครับ กับ ลานวัฒนธรรมนะครับนี่นะครับนะฮะ เดี๋ยวไปดูเจ้าหน้าที่ติดป้ายก่อนครับ
ลุกขึ้นเนาะ
นะครับตอนนี้เราติดไปแล้วนะครับ1ป้ายนะครับ บุคคลภายนอกห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับ แล้วก็ ใช้ประตูถัดไปก็คือประตูทางนู้นนะฮะ ทางนู้นนะครับต้องใช้ประตูนู้นนะครับ หอชมช้างนะครับลานวัฒนธรรม แล้วก็นี่นะครับโรงพักช้าง นะครับ หรือโรงเรียนฝึกช้าง นะครับ เป็นที่พักของช้างชลานะครับ แล้วก็เป็นที่พักของช้าง เด็กนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนฝึกช้างด้วยนะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็มี ช้างมาผูกไว้นะครับล่ามไว้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เชือกนะครับ10 เชือกนะครับ ไม่ใช่90นะครับ นะฮะ นี่ฮะโรงเรียนฝึกช้างนะครับ แล้วก็โรงพักช้างชลา นะครับ นี่ อนาคต นะครับ ตอนนี้จองหมดแล้วนะครับ ช้างและจองที่พักไว้หมดแล้วนะครับแต่ในช่วงโควิดก็ช้างจะไปพัก อยู่ที่บ้านพักส่วนใหญ่ครับ นะฮะก็ มาพักตรงนี้ก็10 เชือก 11 เชือก 3 เชือก 4 เชือกบ้างนะครับ แต่ละวันนะครับอ่ะก็หลังจากที่โควิดซาโควิดหายไปก็ คงจะมา พักตรงนี้นะครับนะการพักตรงนี้ก็คือให้ช้างมาทำงานนะครับ มาพักตรงนี้ก็คือจะได้ทำงานนักท่องเที่ยวที่มาชมหอชมช้างชมวิวเนี่ย ก็จะได้เห็นช้าง นะครับ อยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ โยนหญ้าโยนอาหารช้างด้วยนะครับ นี่ฮะอ่ะก็ นี่ฮะก็แต่ละวันเราก็ทำงานตามปกตินะครับ ติดป้ายกันครับ วันนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ ดูแลพวก ต้นไม้ ตัดหญ้านะครับ นะฮะ ส่วนช้างแสดงตอนนี้ก็ หยุดไปก่อนนะครับมีนักท่องเที่ยวมาเนาะนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องสมชายบดีมซีศูนย์คดด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่องกัวเจียงนะครับ ไม่รู้นะฮะคือเราอยากจะให้ เข้า ตามประตูนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ โอ้ตึงดีใครออกแบบเนี่ย โอ้โห โอเคครับก็
เดินทาง
ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ก็เหรอ
เสียแบบเพื่อหลุดน้ำ
โอ้
เสียเพื่อซอสไปแต่ปกหลุดน้ำ
รถ โอ้โห เราต้องทารถน้ำบ่ฮะ
อันนั้นไปพูดจะแน่น